สวัสดีครับ คลิปนี้มีความสำคัญ อย่าง ยิ่งใหญ่ นะฮะที่จะต้อง รู้และเข้าใจเกี่ยวกับธง ของลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจ ซึ่งเป็นธงที่ ต่อไปจะติดกันทั้งโลกเลย โดยเริ่มต้นที่ประเทศไทยก่อน บ้านคนไทยก่อน เพราะชื่อ ของลัทธิก็บอกอยู่แล้วลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ มีสัญลักษณ์เป็นธง นะซึ่งพัฒนาต่อยอดมาจาก ธงไตรรงค์นั่นเอง นะต่อยอดจากธงไตรรงค์ นะครับ มาเป็นธง ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เพื่อ ให้คนไทย ทุกคนได้ใช้อำนาจอธิปไตยที่ร.7ให้มา เต็มสมบูรณ์แบบเสียที แล้วมันทำให้เกิดการเปลี่ยนยุคสมัยของโลกเลยมีผลถึงโลกเลยนะครับ เพราะประชาชนจะปกครองประเทศเองละ ไม่มีรัฐบาล ไม่มีสส ไม่มีพรรคการเมือง ไม่มีการเลือกตั้ง ไม่มีรัฐบาล และก็จะไม่มีรัฐธรรมนูญ ฟังงงไหมครับไม่มีสส ไม่มีพรรคการเมือง ไม่มีการเลือกตั้งไม่มีรัฐบาล นะ ทีนี้ ท่านก็จะ ทั้งช็อกทั้งตกใจทั้งมึนงงนะว่านี่มันอะไร นะ ก็ต้องบอก อีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> คือผมเป็นนักอนาคตศาสตร์นะครับนักอนาคตศาสตร์เพราะนั้นทุกประโยคที่ผมพูดเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่อยู่ในโลกปัจจุบันที่ท่านอยู่ เพราะนั้นเป็นธรรมดาที่ท่านต้องตกใจช็อกมึนงง แล้วก็ตั้งสติแล้วก็ ควรจะเรียนรู้งานของผมเพราะ ท่านไม่มีทางเลือก แต่ตอนนี้มีทางเลือกแล้วผมมาเป็นทางเลือกของท่านนั่นเอง ปกติท่านไม่มีนะครับท่านอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ท่านต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญกำหนด แล้วก็มีรัฐบาลมาดูแลบริหารชักจูงลากพาไป นะก็แล้วแต่เขาจะลากพาไปไหนก็โดยรัฐบาลอนุทินตอนนี้ แต่ผมมาประกาศเป็นทางเลือก ระหว่างเส้นทางของอนุทิน กับเส้นทางของผมอาทิเมธเนี่ย ประชาชนจะเลือกเส้นทางไหน นี่แหละเพราะนั้นผมมาพูดในนามของ นักอนาคตศาสตร์นั่นเอง ที่จะต้องทำการ กู้ ประเทศไทยใหม่ แล้วก็สร้างราชธานีใหม่ และทำนุบำรุงพุทธศาสนาสามยุทธศาสตร์นี้ออกมาจากพระเจ้าตากนั่นเองนะออกมาจากพระเจ้าตาก นะฮะ ดังนั้น คนไทยทุกคน ต้อง เลือดพุ่งพล่านแล้วล่ะต้องเลือดพุ่งพล่านแล้วล่ะต้องตื่นตัวแล้วล่ะ สมองต้องเปิด ปัญญากันแล้วว่าเฮ้ยเราต้องเข้าสู่โหมดกู้ชาติแล้วใช่ แล้วก็สร้างชาติใหม่ ก็โดยสร้างประเทศไทยปัจจุบันเนี่ย สร้างประเทศไทยที่ตั้งอยู่ที่ขวานทองนี่แหละครับ ต่อไปจะยิ่งใหญ่รวมลาวกับเมียนมา นะเป็นชาติไทยใหม่ นะเป็นชาติมหาอำนาจเป็นแบบนั้น มันเป็นแบบนั้นได้อย่างไร ประเทศมีลิขิตประเทศมีลิขิต ก็ต้องแจ้งให้ทราบและผมทำตามลิขิตประเทศ เพื่อให้อนาคตของประเทศไทยนั้นเป็นชาติมหาอำนาจและไปถือดุลที่3นั่นเอง นะเป็นการกู้ชาติและสร้างบ้านเมืองใหม่เหมือนพระเจ้าตาก พระเจ้าตากทิ้งกรุงศรีอยุธยาซึ่งกรุงศรีอยุธยามี รัศมีประมาณ 300-400 กิโลเมตรนั่นเองนะประมาณนั้นน่ะ แต่พระเจ้าตาก ทิ้งกรุงศรีอยุธยาเลยแล้วมาสร้างเมืองใหม่ใหญ่กว่ากรุงศรีอยุธยา ข้างบนไปถึง12ปันนาข้างล่าง นะก็ถึงสิงคโปร์เลยก็ว่าได้นะ แต่ตอนนี้เหลือแค่นี้เราก็ save ดินแดนไปเรื่อยๆ14 ครั้งนะเอาละ วันนี้จะมาพูดเรื่องธง นะ เรื่องธงแต่ว่า ธงก็คือเนี่ยผมจะอธิบายนะว่าคืออะไร แต่ก่อนจะนั่นก็เกริ่นสักหน่อยนึงมันจำเป็นต้องเกริ่น ก็คือ ดูกระแสข่าวของวันนี้นะก็มีการ มีผู้ จะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญนะก็คือจะแก้รัฐธรรมนูญ แล้วก็มีอีกฝ่ายหนึ่งไม่ให้แก้ <laughs> ส่วนงานผมนั่นคือไม่เอารัฐธรรมนูญ จริงๆงานผมไม่ได้ไปเกี่ยวกับจะแก้ไม่แก้นะไม่เกี่ยว เพราะงานผมนี่คือทิ้งรัฐธรรมนูญนะฮะ อ๋อที่นี่ทิ้งสสทิ้งพรรคการเมืองนะทิ้งการเลือกตั้งทิ้งรัฐบาลทิ้งรัฐธรรมนูญ5อย่าง5ทิ้ง ที่นี่เป็นอย่างนี้นะต้องแจ้งทราบก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้กระแสก็กำลังเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคนไทยก็เกาะติดกระแสกันอยู่ ก็เลยต้องพูดหน่อยจำเป็นต้องพูดเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญเนี่ย ที่นี่ไม่ใช้รัฐธรรมนูญ มันมีหลักสัจธรรมที่ผมบอกว่าประเทศไทยไม่รู้หลักอันนี้กันถึง 99.99% นะคนที่รู้มีจำนวน ไม่เกินพันไม่เกินร้อยอ่ะไม่เกินร้อยเอาแบบเป็น แบบรู้อ่ะรู้เข้าใจเนี่ยนั่นไม่เกินร้อยหรอกครับ และในร้อยแล้วก็แบ่งเป็นหัวหน้าทีมหัวหน้ากลุ่ม นะ สัก10 คนก็มี10 ทีมแต่ละทีมก็มีสไตล์แตกต่างกันไปผมก็อยู่1 ใน 10นั่นแหละครับ อยู่1 ใน 10เป็นทีมหนึ่งเหมือนกันเป็นสไตล์หนึ่งเป็นเส้นทางหนึ่งนะ ทีนี้ไอ้เรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย งานผมเนี่ยมันเป็นงานที่ จะทิ้งลัทธิรัฐธรรมนูญเป็นงานทิ้งลัทธิรัฐธรรมนูญนะฮะ มาใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเนี่ย ซึ่งจะอธิบาย ความหมายว่ามันคืออะไรเพราะว่าท่านจะต้องติดที่หน้าบ้าน แล้วบ้านของทั้งโลกก็จะติดอันนี้กัน นะเขาจะติดทำไมเขาติดก็เดี๋ยวจะอธิบายนะ แต่ก่อนอธิบายต้องอธิบายว่าประเทศไทยเนี่ยยึดติดในลัทธิรัฐธรรมนูญโดยคณะราษฎร ไปล้มร.7แล้วก็ขู่บังคับร.7ให้ลงนามอย่างรีบด่วนเร่งด่วน เพื่อจะรีบปกครองนั่นเอง ซึ่งคณะราษฎรทำผิด เพราะว่าหลักการสร้างชาติประชาธิปไตยเนี่ย หลักสัจธรรมเลยนะที่ท่านไม่ต้องไปเถียง และไม่ใช่หลักของผมไม่ต้องไปเถียงผมนะ ท่านมีหน้าที่อย่างเดียว เคารพแล้วก็น้อมนำเอาไปใช้ไม่เอาไปใช้ท่านก็ไม่เกิดประโยชน์ท่านไม่มีความมั่งคั่งมั่นคงแล้วก็หลงทิศหลงทางกันอย่างที่ประเทศไทยเป็นอยู่ทุกวันนี้นั่นแหละครับนั่นแหละครับที่เราหาสาเหตุกันไม่เจอ สาเหตุมาจากตรงนี้ท่านไม่เคารพหลักสัจธรรมนั่นเอง ซึ่งหลักธรรมเขามีกล่าวไว้ว่า ประเทศใดรีบเร่งรีบมีรีบเขียนรัฐธรรมนูญเอารัฐธรรมนูญมานำเป็นสรณะอย่างประเทศไทยเนี่ยหายใจเขาออกรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเดี๋ยวแก้เดี๋ยวเขียนใหม่เดี๋ยวอันนี้ นะ ประเทศนั้นก็จะมีรัฐประหารรออยู่ข้างหน้าแล้วประเทศไทยมีรัฐประหารกี่ครั้ง ท่านก็ตอบได้แล้วก็อายชาวโลกด้วย แล้วรัฐธรรมนูญมีกี่ฉบับ20ฉบับท่านก็ตอบได้แล้วก็อายชาวโลกด้วยเพราะโปรไฟล์ประเทศไทยเป็นแบบนี้โอ้โห นั่นเพราะอะไร เพราะท่านละเมิด หลักสัจธรรมนี่ไง ประเทศใดรีบเร่งรีบมีรีบเขียนรัฐธรรมนูญ ประเทศนั้นจะมีรัฐประหารรออยู่ข้างหน้า คณะราษฎรรีบเร่งรีบมีนะไอ้ร.7เซ็นลงนามร.7ก็บอกไม่ถูกต้องแก้ไขร.7เลยใส่เขาว่าชั่วคราวไง ชั่วคราวเพื่อให้มันแก้ไขมันก็ยอมรับ จะแก้ให้ขอให้มันเป็นกษัตริย์ให้หน่อยถ้าไม่เป็นกษัตริย์เดี๋ยวมันคณะราษฎรมันมีแค่100 คนเดี๋ยวอยู่ไม่ได้เพราะประชาชนอ้าวกษัตริย์หายไปไหนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เขาก็กลัวเหมือนกัน <laughs> มันของใหม่มันก็กลัวเหมือนกัน <coughs> นะเพราะว่าเขาเห็นเมืองนอกเลยประชาชนเฮโลเนี่ยไม่อยู่แล้วพังกันหมดไม่มีเหลือเพราะนั้นเงียบๆไว้กษัตริย์อยู่เหมือนเดิมคล้ายๆอยากกระโตกกระตากมีกษัตริย์เหมือนเดิมนะแต่กษัตริย์ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉันนะรีบเซ็นรีบเซ็นร.7รีบเซ็นด่วนว่างั้นเลยร.7ก็บอกไม่ถูกใช้ไปผิดร.7เขารู้หลัก ก็ ตกลงกันพบกันครึ่งทางก็คือเป็นกษัตริย์ให้ไอ้พวกนี้ก็ จะแก้ให้ เพราะก็อยู่2 ปีไม่แก้ร.7เช็คแล้วโอ้โหมันชัดเจนเช็คแล้วชัดเจนเลยเพราะท่านเกษตรพระราชาไทย เลยทำเรื่องที่แบบไม่มีพระมหากษัตริย์ไหนทำก็คือสละราชเลยจบไม่ต้องเป็นคือประท้วงอ่ะคือไม่มีทางออกอ่ะเพราะว่ายุคของท่านคือยุคจนมุมไง ชื่อแต่ละยุคของกษัตริย์เนี่ยเวลาครองราชจะมีชื่อแล้วมันตรงตามนั้นหมดเลย จนมุมทนทุกข์ท่านก็จนมุมทนทุกข์มันทำไง ก็เลยต้องสละราชในวันที่2มีนาซึ่งที่นี่จะเอาวันที่2มีนาเป็นวันชาติใหม่เพราะต่อไปเราจะปกครองตนเองโดยใช้อำนาจของเราเจ็ดที่มอบให้ในวันที่2มีนานั่นแหละครับเอาเป็นวันชาติเลยเพราะต่อไปนี้ประชาชนปกครองตนเองด้วย ลัทธิใหม่ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเลย แต่ตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงว่าจะแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่แก้ซึ่งเป็นข่าวกันอยู่กระแสอยู่เนี่ย นะ ของผมนี่คือ ไม่ใช้แล้วบริการรัฐธรรมนูญเข้าใจไหม เขาผมก้าวข้ามไปแล้วผมไม่ใช่มาเล่นกับมันน้ำเน่าประเทศไทยนะจะแก้หรือไม่แก้เนี่ยไม่ใช่งานผมแจ้งให้ทราบเลยเอาผมนี่ก้าวข้ามไปเลยไม่ใช้รัฐธรรมนูญเลยทิ้งไปเลย ซึ่งในหลักศีลธรรมเขาก็บอกไว้ รัฐธรรมนูญเป็นกระบวนการสุดท้ายเขาบอกไว้รัฐธรรมนูญเป็นกระบวนการสุดท้าย ไม่ใช่กระบวนการที่รีบเร่งมาก่อนเหมือนอย่างคณะราษฎรรีบเร่งจะมีจะเขียน เราเจก็บอกผิดไม่ถูกและการสร้างประชาธิปไตยเนี่ย รัฐธรรมนูญเป็นกระบวนสุดท้ายนะครับแต่กระบวนการแรกเลยที่ต้องรีบต้องทำเลย คือทำให้ประชาชนใช้4ข้อนี้เป็น4หลักประชาธิปไตยนี่แหละการสร้างชาติประชาธิปไตยที่แท้จริงต้องฝึกประชาชนให้ใช้4ข้อนี้ให้เป็นข้อแรกคืออำนาจธิปไตยใช้เป็นข้อ2เสรีภาพใช้ยังไงข้อ3เสมอภาคเช็คยังไงข้อ4นิติธรรม เช็คยังไงแล้ว4ข้อแบ่งเป็น2พวก2กลุ่ม เป็นคู่อ่ะคุณต้องทำคู่แรกก่อนคู่3 4ไม่ทำงานอยู่ๆ3 4ทำงานเลยไม่ได้ครับ3 4นี่ไม่ทำงานต้องปล่อยให้แรกทำการนี่แหละ แต่ถ้าไทยแท้จริงไอ้แรกทำงานคุณมีอำนาจธิปไตยใช่ไหมคุณมีเสรีภาพใช่ไหมคุณอยากสร้างอะไรคุณก็ตาออกมาเป็นกฎหมายออกโปรเจกต์โปรเจกต์นั้นอะไรที่โลกไม่เคยมีในนิมิตที่มีได้ก็เพราะมี2อันนี้แต่พอเกิดขึ้นแล้วผลกระทบที่ตามมานี่แหละครับ3 4เริ่มทำงานแล้ว3จะรับผลกระทบจากไอ้1 2ว่าเอ้ยไอ้แกประกาศกฎหมายไปเนี่ยหรือโปรเจกต์ไปเนี่ยโอ้ยฉันเสียเปรียบฉันได้แค่ 10% นายทุนได้ตั้ง 90% โอ้โหอย่างนี้มันเห็นเนียนชัดๆเพราะนั้นทำไมท่านต้องไปร้องที่นิติธรรมอย่าไปร้องนิติรัฐข้อ5นิติรัฐอย่าไปร้องนะครับ ประเทศไทยเนี่ยมันปิด4อันนี้เลยไม่ใช้นิติธรรมด้วยปิดไม่สอนด้วย มันมาใช้ข้อ5เลยนี่คือสันดานโจรมักง่ายพวกมักง่ายคนไทยคนไทยพวกใหญ่ๆโตๆมักง่าย มันไม่ยอมสอนให้ประชาชนรู้เรื่องไอ้นี้สอนรู้เรื่องแล้วประชาชนเก่งฉลาดโอ้โหควบคุมไม่อยู่ปกครองประเทศไม่ได้ เพราะนั้นมันเลยเอามาข้อ5ง่ายดี ใจนะขออนุญาตรับโทรศัพท์